สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาพบกับชาวนามืออาชีพครับ เจ้าของแปลงนาที่ใช้วิธีการตีตารางแล้วก็ปาเป้านะครับ สวัสดีครับ อยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมบุญจันทร์แก้วศรีครับ
อยู่ที่
บ้านเลขที่สามหมู่แปดตำบลห้วยงูอำเภอคานจังหวัดชัยนาทครับ
หันคาชัยนาทนะครับ
ครับครับครับ
ตอนตอนปาเป้าเนี่ยยากไหมครับ
แรกๆก็ยากครับเพราะว่าเราไม่เคยไม่เคยก็ยากเลยพอได้สักพักก็คล่องตัวสบายเลยครับ
มีอะไรที่ต้องระวังไหมครับ
ต้องระวังก็ต้องระวังตอนต้องจุ่มแปลงกะจุ่มกลุ่มแผงก้าให้ดีไม่งั้นมันจะขาดต้องระวังต้องต้องระวังนะ
ครับ ต้องให้มันคลายตัวก่อน
ก็ให้ตัวก่อนต้องน้ำพรมก่อนครับ
ครับ
น้ำพรมก่อนที่จะเอาปลา
ให้มันดึงออกมาง่าย
ง่ายครับง่ายครับน้ำพรมก่อนแล้วจะง่ายครับสะดวกในการปานะครับ
แล้วตอนนี้ความแม่นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ายืนจะดีกว่าก้มครับยืนเลยตีตรงๆเนี่ยจะง่ายกว่าเลยครับได้ระยะใกล้ๆตัวจะไม่ค่อยแม่นไกลๆจะดี
ต้องไกลๆถึงจะแม่น
ใกล้ๆหน่อยระยะห่างๆหน่อยใกล้ๆตัวมันจะไม่ค่อย
น้ำ น้ำหนักตุ้มกล้ามันได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับแต่ต้องรู้สึกว่าต้องปรับปรุงดินหน่อยดินมันยังจะร่วนไปหน่อย
ดินไปร่วน
อ่าต้องให้ดินเหนียวกว่านี้อีกหน่อยจะดี
เพิ่มความเหนียวนะฮะ
เรื่องความเหนียวดิน
เพราะเมื่อกี้ไปลองมาแล้วเหมือนมันเป็นทรายเนาะ
ครับต้องดินต้องความเหนียว
อ่า ตอนนี้ข้าวสองวันแล้ว
สองวันเลยครับ
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ครับ